สวัสดีทุกคน เลิกงานกลับบ้าน วันนี้พายุหิมะทั้งวันเลยเพื่อนๆ ดูดิ มองทางแทบไม่เห็นเลย โอ้โหถังขยะปลิว ทั้งลมทั้งหิมะ ลมแรงมาก ดูเลยพัด ขับรถลำบากมากเลย เราไม่ได้ขับนะ ท่านเจ้าคุณขับนี่โชเฟอร์เป็นคนขับ <laughs> โชเฟอร์ต้องขับช้าๆ เพื่อนๆไปเร็วไม่ได้ เพราะว่าลมมันพัดหิมะมันบัง มองไม่เห็นเส้นทาง อันตราย รถหน้ามา ดูสิทุกคนเชอร์พชิกติดขับอย่างระมัดระวังนะจ๊ะทุกคน ดูดิ ดูดิน้ำไอเนี่ยมันติดกระจกเลยอะหิมะ มันเป็นน้ำแข็งเลยอะมันติดกระจก ถนนก็ลื่นนะทุกคนเนี่ยวิ่งเร็วไม่ได้ ต้องไปแบบระมัดระวังอะเพราะว่าหิมะตกใหม่ๆอย่างนี้ยิ่งอันตราย เพราะว่า อ่า มันเป็นเหมือนละอองอ่ะ อุ้ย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 แล้วก็ไอ้ที่ตกมานานแล้วมันก็แข็ง ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะจ๊ะให้กำลังใจวันนี้ น่าจะซันวีแกนสิบเจ็ดกิโล น่าจะประมาณสามสิบกิโลได้ไหมเนาะไปกับหกสิบแล้วคุณหลวงต้องเมื่อเช้าคุณหลวงก็ไปส่งแล้วกลับบ้าน แล้วคุณหลวงก็ไปรับแล้วเราก็กลับมา โอ้ยดูดิ คิดว่าหมดแล้วหิมะนี่ยังไม่หมดสักที ให้ดูนะจ๊ะ พายุแรงมาก เมื่อกี้ก็เดินตากหิมะมายืนรอคุณหลวงเขาเคลื่อนเขาเคลื่อนเขาเคลื่อนเคลื่อนพายุหิมะ เดี๋ยวไปดูตรงหน้าบ้านกันทุกคน หน้าบ้านคุณหลวงบอกว่าตักสามรอบ ดูดิ เขาก็มีที่ตักหิมะเป็นมอไซค์คุณหลวงใช้แรงตัก คุณหลวงเอาที่ตักหิมะ พกที่ตักหิมะมาด้วย พกที่ตักหิมะมาในรถเลย คุณหลวงหยุดงานบอกฉันต้องตักหิมะ ดูหิมะเด็ดดูต้นต้นไม้ดิ สวยนะเนี่ย สวยมาก แอสเกรงให้เขาเลี้ยวไปก่อน ไม่ต้องรีบ ทางถนนมันลื่น โอ้ยอย่างเงี้ยสวยเลยสวยงาม <laughs> ต้นไม้เล็กๆเนี่ยหิมะมันเกาะมันก็ดูสวยงามดูดิ โอ้ย นั้นรถตากหิมะป่ะน่ะ แวบแวบแวบมาน่ะ ทำไมไม่ตากหิมะล่ะจ๊ะท่านเจ้าคุณ <laughs> เอายกที่ตากขึ้นทำไม รถตากหิมะนะเนี่ย ตากที่ไหนไม่รู้ รีบไปเลยเพราะเพื่อนสกอตได้อีแต่ อีแต่
Inte betalt.
มันยก
Inte betalt.
<laughs> ไม่มีใครใจกูไม่ตากหิมะ <laughs> ขับไปแล้วก็ตักไปโลดเนาะ
Jag tror det var Hans.
ขาวคือคือ ขาวสวย สวยมาก สวยหนาว เจ็บนะนั่นเนี่ยหิมะตกใส่หน้าเนี่ยเจ็บ เออ ยังไม่ถึงบ้านนะเนี่ยไกลอยู่ โอ้ยดูดิ โอ้ยลม ลมหมุน ลมหมุน รถติด หิมะนะเมื่อกี้เขาเข็นกัน สวัสดีนะคุณหลวง สวยมาก ปั๊มน้ำมันใกล้ถึงบ้านแล้ว สวยไหมคะ <laughs> ยิ้มยิ้ม ยิ้ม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  อันนี้ก็น่ารักหรอก เวลากวนก็น่าตืบ โอ้ยนนรถตาหิมะว่า ไปตักตรงไหนไม่ยอมไถเนี่ยไปแบบแบบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยต้นไม้ <laughs> โอ้ยต้นไม้หัก ต้นไม้ที่นี่รากมันไม่แข็งแรง ลมพัดมันก็หลุดทั้งราก เออว่างนอน ครับ กลับไปบ้านต้องรีบไปทำกับข้าวกินหิวมาก สงสัยจะต้องได้ตำแตงป๊อกป๊อกตำแตงตำแตง ง่ายๆมีขนมจีนเก่าอยู่ในตู้เย็นเอาง่ายๆกินไปก่อน ประทังความหิวไปก่อน เพราะวันนี้รีบไปทำงานไม่ได้เตรียมอาหารอะไรไปกินเลย กินเอาแต่น้ำลูบท้อง <laughs> กินแต่น้ำ หิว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 กินควายได้แล้วตอนนี้ <laughs> จะกินควายได้หนึ่งตัว นี่สวยนะเนี่ย ต้นไม้สวยวิวสวยวิวให้ดูวิวนะจ๊ะทุกคนให้ดูหิมะใครไม่เคยเห็นหิมะ ดูดิดูดิน่ะหมู่บ้านนี่คือหมู่บ้านของแม่นานะจ๊ะอยู่ข้างล่างหมู่บ้าน ใครก็ก็อยู่บ้านใครบ้านเผื่อกันก็ไม่ออกนอกมันหนาวมันเย็น หลานเนี่ยอยากมาเล่นหิมะ ย่าอยากไปเที่ยวสวีเดนอยากไปเล่นหิมะหลานเห็นหิมะตื่นตาตื่นใจ <laughs> อยากพามาอยู่หรอก ช่วงนี้มันมายาก อร่อยรสใส่หิมะดึงๆเลย อันนี้ รถแวบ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 คือรถใส่หิมะ
Han går in på Ica.
ว่าทันแล้วล่ะ
Ja, det är på skottat här.
โอเค ไปเข้าอีก้าก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ยาวมากเลย โอเค บายบาย